ค่ะวันนี้จะมาสอนแต่งหน้า เอิมเดี๋ยว ให้ทาแบบนี้เอากระจกแบบนี้มา แบบไหนก็ได้เอามาไว้ตรง
Workshop.
กระจกตรงนี้ จะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ แป๊บนึงนะคะ ทุกคนใช้อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แตะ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  ให้หน้าขาวๆ ทาเป็นเริ่มเริ่มนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ ทำให้หน้าขาวนะคะ พอเราแต่งหน้าเสร็จแล้ว อันนี้จะอันนี้ไป
เพราะว่าให้ให้รู้ว่าเรายังคิดถึงเขาแล้วเรายังมีชีวิตอยู่
ทาลิปสติกก่อนเลย
สักวันหนึ่งที่เราไม่ส่งก็คือเราเราไม่อยู่แล้ว
ให้หน้าขาวๆโอเค
ผมขออนุญาตนะครับคุณยายผมจะแจกทิชชู่ให้กับพิธีกรข้างๆผมสองท่านก่อน
แล้วคงไม่เอาเอง
โอเค
นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่
ไปทาลิปสติกกันค่ะ
ใครที่ชอบกินผักกินยาเยอะแล้วมีสารเคมีตกค้างอยู่นะครับ
ติบังไฟไหนนะ
นี่ใช้อันนี้เลย สีบางคนเยอะมาก
มาค่ะ
ดักมาก
ไม่คิดจะลาพักร้อนบ้างหรือไง
สอดแบบนี้
พักที่รุ่นบ้างเดิมก็ได้
เราก็
ร้อน โอ้ยท่านพระอาทิตย์ไม่คิดจะลาพักร้อนบ้างหรือไง
ก็ใช้อันนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
พระพิรุณคือนะ
เปิดออกมา
โอ้ยท่านพระอาทิตย์ไม่คิดจะลาพักร้อนบ้างหรือไง เปลี่ยนกายพักที่รุ่นบ้าง
คิดเองนะคะ
แต่งเสร็จแล้วให้ให้แต่งทั่วหน้าไปเลย ให้มันแดงๆ
เจ้าแม่เจ้าคะลูกมาขอเจ้าแม่ทุกงวด ไม่เคยได้เลย ลูกหมดหวังหมดใจ น้ำแดง ลูกก็นำมาถวายตลอด ถ้าเป็นแบบนี้
ปิด
เจ้าแม่หากินเองนะคะ
แล้วก็ ใช้อันนี้มาทาซ้ำนะคะ
เจ้าแม่เจ้าคะลูกมาขอ
บีบน้ำออกมานิดนึง ตกแบบนี้ตกแบบนี้ลืม เราแต่งให้มันเป็น
ไอ้นี่หน้าก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยหัวตอกไปใหญ่แล้ว
มันจะจบขึ้นว่า
ถ้ามึงไม่เลือกมึงจะโดนประหาร
ประหารเรื่องอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้หลัก
โอเคแบบนี้ให้ตรงนี้ตรงนี้
เคยเห็นผมเปียหนึ่งหมื่นบาทหรือไม่
เราก็
การถักเปียยาวแบบนี้ใช้เวลาเพียงปีเดียว ผมยาวเร็วมากและไม่หลุดร่วงเลย พวกเขาทำมันได้อย่างไร จะบอกความลับนี้แก่คุณ สาเหตุของผมร่วงคืออะไร ฟังสิ่งที่ครูคนนี้พูด คุณรู้หรือไม่ว่าอะไรทำให้ผมร่วง
นี่นะครับ วาง
ลูกเนี่ยเราลงทุนกับเขามามากเลยเรารักเขามากมากที่สุดเลยแต่ทำไมพอโตขึ้นเนี่ยเหมือนเขาไม่ค่อยรักเราเลยอะทำไมเขาไปรักผู้ชายคนอื่นเขาไปรักผู้หญิงคนอื่นทั้งที่ตอนเด็กตอนเล็กเนี่ยอุ้ยเราป้อนข้าวป้อนน้ำประคบประหงมอุ้ยมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมยุงกัดกลัวเลยผู้ชายพ่อถึงเขม็น
เดี๋ยวเรา จะเอา ทานี้ให้มันละเอียดกันนะคะ ต่อไป
ก็เป็นเรื่องปกติที่พ่อแม่จะน้อยใจแต่ว่าก็ควรจะยอมรับ
อันสุดท้า ย
อ่าใช่ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติ
ทาให้ทั่วหน้าแบบนี้
พ่อแม่ไว้เลยนะ อย่าพยายามด่าลูกตัวเองให้ใครฟัง ผมเห็นหลาย ๆ ครอบครัว ด่าลูกตัวเองให้คนอื่นฟังถามว่า คนที่เขาหวังดีอ่ะ
ค่ะอันสุดท้าย
มีกี่คนกับ
ดันอันนี้ขึ้น
เตือนพ่อแม่ไว้เลยนะ